ปรารภกันไว้แน่ ก่อนสิทำพิธีสังฆกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดมีความประสงค์อยากรับปีหน้า เออนี่อันหนึ่ง แล้วก็สัมมาคารวะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางอุดรทางสกลมุนี ทางขอนแก่นมุนั่น ก็จะได้ปรารภไว้แน่ เออ ทางหนองคายหลวงปู่ทุยมุนี เออก็จะได้ปรารภไว้นำ สำหรับท่านผู้สะดวกวัดใดก็บ่มีปัญหาดอกมีสะดวกแน่บ่สะดวกแน่แล้วแต่ อัตยาศัย เพราะขันมางานใหญ่งานประชุมแล้วบ่มีแนวปรารภกันให้รู้ให้เข้าใจให้รับทราบ ก็สิถือตำหนิ อ่ากันเว้าเรียบร้อยแล้วว่าสนใจหรือสนใจ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆก็ปรารภกันเพราะรับทราบแล้ว ท่านรูปใด บ่ท่านการบ่ท่านเวลาก่อนเที่ยงก็มีบ่อนรองรับไว้สำหรับฉันภัตตาหาร เออมีทางโบสถ์ทางพุนล่ะถ้ารูปใดเสร็จภาระธุระแน่แล้วก็ เข้าสถานที่เพื่อความพร้อมเพรียง เออ <coughs> เพื่อความพร้อมเพรียงเด้อ ปรารภกันไว้ก่อน พระเจ้าพระสงฆ์ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิมา พร้อมก็จะได้รายงานต่อ พระผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นจะเห็นพร้อมบ่ปีหน้าวัดนั่นวัดนี้สิรับเป็นเจ้าภาพ ก็เสนอเพิ่นไว้ก็ นำกราบทูลเพิ่น อ่า ใครก็จะให้เพิ่นมาแล้วจังสิเว้ากันเพิ่นสิเสียเวลาไปอีกนะ ช่วงนี้ว่างอยู่ คือตั้มแต่ เออ อาจารย์ติวได้จัดพระปฏิโมกข์บ่หลวงพ่อเคยไปฟัง อยู่ธรรมโหราณเพิ่นบ่ได้ บ่ได้บอกจะคำนะ เลยเสนอว่ามาสวดนี่แน่ เออ ในวันอุโบสถสามัคคีวัฒนดอกพอดีเจ้าตัวมันก็มาแล้ว ถ้าบ่มีแทงอื่นก็สิ ให้เพิ่น อื่นสวดใน อืม นี่เรื่อง สวดอุโบสถมีอันใด ไป เสร็จแล้วอ่าออกไปญาติโยมพระสงฆ์จะเข้ามาทำพิธี ส่วนข้างในนี่ไม่มี ญาติโยมแล้ว ถ่ายรูปก็พอแล้ว เข้าใจไม่ถ่ายรูปไปถ่ายที่รูปท่านอยู่ตรงไหนก็ไปถ่ายตรงนั้น ไม่ใช่มาถ่ายโต๊ะคน นิดหน่อยขอถ่ายรูปถ่ายรูปกดรูปถ่ายไว้ตรงไหนรูปปั้นตรงไหนไปถ่ายเอาตัว มักแต่ถ่าย มันบ่เอือดแต่แนวถ่ายแนวเล่น โอ้ยเหตุบ่ตรงเป้าหมายบ่ตรงคำพูด ถ้าว่าจะขอถ่ายรูปรูปอยู่ตรงไหนก็ไปถ่ายเอาอย่าไปกวนพระ มีวัดไหนพี่หน้ามาเสนอไว้ คิดไว้เข้าข้าว คิดไว้เข้าข้าววันสัมมาคารวะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกเวลาเที่ยง วัด หลวงพ่อสมหมาย เรียกว่าวัดป่าไซวาน ตอนประมาณบ่าย กว่าๆ ไปวัดป่าหลวงปู่บุญมา วันที่ยี่สิบหก จำไว้ ถ้าขัดข้องจึงค่อยมาปรารภอีก อันนี้ ปรารภเอาไว้ผาเดียงเอาไว้ วันที่ยี่สิบหก ส่วนขอนแก่น วันที่หนึ่ง ฉันภัตตาหารเช้า ที่วัด ป่า โนนม่วง เออ ฉันเสร็จแล้วไปคารวะเจ้าคณะภาค วัดแสงอรุณ เสร็จแล้วขึ้นถ้ำสหาย เออวันที่หนึ่ง สิงหา ลงเอาไว้ บ่ยกเลิกแล้วหลวงปู่ตุ้ยสามเอ็ด เป็นเป็นกรณีพิเศษก็บอกทางการเอาไว้ วันที่สามสิบเอ็ดหลวงปู่ทุย ไปพบกันที่นู่นก่อนเที่ยง เออหรือ ท่านรูปใดมีความประสงค์ไปฉันที่นู่นก็ได้ วันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคม จำไว้วันที่หนึ่งขอนแก่นสองวัดถ้ำสหายด้วย หลังจากนั้นก็ แล้วแต่อัธยาศัยนี่สถานที่สัมมาคารวะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อยมารายงานใหม่ ที่นี่สำหรับปีหน้าเอาวัดอะไร วัดไหนมีความประสงค์ วัดไหนมีความประสงค์ที่จะ รับ อุโบสถสามัคคีเหมือนวันนี้ ก็ให้มาแก้ง เออ ให้มาแก้งมารายงาน สำคัญ เข้ามาในสถานที่แล้ว ให้ทบาทแล้ว แสดง ความบริสุทธิ์ข้างนอก หรือแสดงอาบัติ รอบนอกก็ได้ สถานที่นี่ใหญ่โต รับพระสงฆ์ จะได้เท่าไหร่ก็รู้วันนี้ ปกติเกือบพันนะ ปกติเกือบพันแต่ละ ปีแต่ละปีที่ผ่านมา อย่างน้อยๆก็แปดร้อย อืม เออส่วนน้ำปานะ มีเก้าอี้นั่งข้างนอกรอบ อืม มีเก้าอี้นั่ง ข้างนอกรอบ อาคาร หลวงปู่หลวงปู่สายญาติ อืม อืม มีวัดไหนมีความประสงค์ก็มาแกล้ง เออมาแกล้งปีหน้ามาแกล้งเอาไว้อืม รับ อุโบสถสามัคคีถ้าไม่มีผมจะจอง คือวัดป่ากุง ถ้าไม่มีจะจอง ปีหน้าวัดป่ากุงวัดหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีเดิม พี่ดำริพาทำมาที่แรกก็วัดป่ากุงหลายเดือนหลายปีมาแล้ว ไม่ได้รับ อุโบสถสามัคคี
ที่ ครับหลวงปู่เพิ่นว่าลงว่าหันวันที่หนึ่ง หนึ่งสิงหา วันเสาร์ ครับ ไปวัดหลวงพ่อสองรุ่นแสงรุ่นแล้วก็ไป อันนี้เอาออกแล้วนะผม โอกาสกับหมวกหลวงพ่อมาครับ หมวกคุณเอก เอา ก็ชิมหมวก ครับ หลวงปู่เอาหมวกมาให้ ผมโทรถามคุณบาตี้ว่าหันเพิ่นว่าอันเพิ่นอาจารย์มหาศักดิ์เพิ่นสิขอสวดผม วัดวัดอยู่วัดมเหยงนี่วัดยังแถวนี้นะครับผม ครับ ครับว่าหัน บามวย ครับผม